Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno.
ครับ ลำดับต่อไปฟังหลวงพ่อนะครับ
ปีติ โสมนัสสัง จะ นะปะกันติ ณ วโรกาสบัดนี้ จะรับประทานวิสัชนาพระธรรมเทศนา พรรณนาสาบสโนวาท ประกาศคำสอนขององค์สมเด็จพระชินวรสัมมาสัมพุทธเจ้า ตามสำเนาเค้าเทศนาในทศพิธราชธรรมกถา ซึ่งมีมาในมหาหังสชาดก พระสุตตันตปิฎก ขุททกนิกาย เพื่อประดับปัญญาบารมี เพิ่มพูนกุศลบุญราศี เจริญศรัทธาประสาทะแก่พุทธมามกบริษัท ผู้สนใจใคร่ในการปฏิบัติธรรมทั้งหลาย ดำเนินความว่า คำว่าอาสวะ ในอรรถกถามหาสังชาดกให้ความหมายไว้ว่าอุชุภาโว อาชวะ แปลความว่า ความเป็นผู้ซื่อตรง ชื่อว่าอาชวะ โดยในนี้อาชวธรรมจึงได้แก่ ความซื่อตรงความซื่อสัตย์สุจริต ความไม่คดโกง เพราะคำว่าอาชวะมาจากคำว่าอุชุ แปลว่าความตรง ความตรงนั้นโดยลักษณะแยกได้เป็น6ประการ คือ 1. ซื่อตรงต่อบุคคล 2. ซื่อตรงต่อเวลา 3. ซื่อตรงต่อวาจา 4. ซื่อตรงต่อหน้าที่ 5. ซื่อตรงต่อตนเอง 6. ซื่อตรงต่อธรรมะหรือความดี ตายกับใคร มีอะไรก็ปฏิบัติตรงไปตรงมาเช่น ไม่หลอกผู้น้อยให้หลงทำผิดแล้วก็หลบหลังหาทางลงโทษ ไม่นินทาว่าร้ายใครในที่ลับหลังด้วยเจตนาชั่ว ไม่คิดร้ายต่อมิตร ไม่ทรยศต่อผู้ใหญ่ ไม่เนรคุณคนที่มีพระคุณ ไม่ประพฤติตัวตนเป็นคนหน้าไหว้หลังหลอก กลับกลอกไปมา ตรงต่อเวลานัดหมายกับใครไว้หรือตั้งใจจะทำอะไรเวลาใด แล้วลงมือปฏิบัติให้เป็นไปตามที่กำหนดไว้นั้น บางคนจะไปไหนจะทำอะไรไปก่อนทำก่อนที่จะถึงเวลากำหนดอย่างนี้เรียกว่าเป็นผู้ก่อนเวลา บางคนเวลาผ่านไปแล้ว ค่อยไป ค่อยทำในภายหลังอย่างนี้เรียกว่า เป็นผู้ตามเวลา หมายความว่าเวลาล่วงเลยออกหน้าไปแล้ว เราตามไปภายหลังส่วนผู้ใดทำอะไรพอดีพอดี ไม่เร็วเกินไปไม่ช้าเกินไป เหมาะกับเวลานาทีที่ได้กำหนดไว้ อย่างนี้เรียกว่าเป็นผู้ตรงต่อเวลา หากเร็วไปก็ไม่เหมาะช้าไปก็เสียการนานไปก็เสียประโยชน์เพราะเวลาและวารีมิได้มีแต่ของใคร เรือเมล์และรถไฟก็ต้องไปตามเวลา โอ้เอ้และอืดอาดมักจะพลาดปรารถนา พลาดแล้วจะโศกาอนิจจาเราช้าไป ฉะนั้นจึงเป็นผู้สมควรเห็นคุณค่าของเวลา และปฏิบัติตนเป็นผู้ตรงต่อเวลา
อนุโมทนาบุญตั้งใจนะ ต่อไปก็กรวดน้ำรับพร